เมืองขุนแผน แคว้นโบราณ ด่านเจดีย์ มณีเมืองกาญ สะพานข้ามแม่น้ำแคว แหล่งแร่น้ำตก มรดกโลกทุ่งใหญ่นเรศวร จังหวัดกาญจนบุรี มีภูมิบ้านภูมิเมืองกาญสี่ภูมิ ดังนี้ ภูมิศาสตร์ มีที่ตั้งที่อยู่ในภูมิศาสตร์ที่อุดมสมบูรณ์ และทุ่งใหญ่นเรศวรที่เป็นมรดกโลกขององค์การยูเนสโก ภูมิทัศน์ มีทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์ สวยงามมากมาย เช่นป่าเขาแม่น้ำลำธาร ภูมิประวัติ มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานกว่า สี่พัน ปี ยุคดึกดำบรรพ์ที่บ้านเก่า สมัยกรุงศรีอยุธยา มีสงครามยุทธหัตถี ยุคสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น ยุครัชกาลที่หนึ่ง มีสงครามเก้าทัพ จนถึงประวัติศาสตร์ร่วมสมัย มีสงครามโลกครั้งที่สอง ภูมิธรรม มีศาสนา ประเพณี วัฒนธรรม และชนชาติที่หลากหลาย จังหวัดกาญจนบุรี มีพื้นที่ทั้งหมด สิบสอง ล้านไร่เศษ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ตารางกิโลเมตร มีขนาดพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับที่สามของประเทศ รองจากจังหวัดนครราชสีมา และจังหวัดเชียงใหม่ แบ่งเขตการปกครองออกเป็น สิบสาม อำเภอ มีจำนวนประชากรรวมทั้งสิ้น แปดแสนเก้าหมื่น คนเศษ มีเขื่อนขนาดใหญ่สองแห่งได้แก่ เขื่อนศรีนครินทร์ มีความจุ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร เขื่อนวชิราลงกรณ์ มีความจุ แปดพันแปดร้อยหกสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร มีพื้นที่แล้งซ้ำซาก หรือที่เรียกว่า โซนอีสานแห่งกาญจนบุรี ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของจังหวัด จำนวน ห้า อำเภอ ได้แก่ อำเภอเลาขวัญ อำเภอบ่อพลอย อำเภอหนองปรือ อำเภอห้วยกระเจา และอำเภอพนมทวน เนื่องจากสภาพภูมิประเทศไม่สามารถพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ได้ และในพื้นที่ ห้า อำเภอ เป็นที่ราบเชิงเขา ดินมีลักษณะร่วนปนทราย ซึ่งเป็นพื้นที่เงาฝน จึงทำให้ปริมาณน้ำฝนน้อย และพื้นที่อยู่สูงกว่าระบบส่งน้ำของเขื่อนแม่กลอง จึงทำให้ไม่สามารถใช้น้ำจากระบบชลประทานได้ ข้อมูลด้านเศรษฐกิจ ดังนี้ ผลิตภัณฑ์มวลรวม หนึ่งแสนหกพันห้าสิบหก ล้านบาท ไม่รวมก๊าซธรรมชาติ มีรายได้เฉลี่ยต่อหัว หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบห้า บาทต่อคนต่อปี ด้านการเกษตร ดังนี้ พื้นที่เกษตรกรรมรวมจำนวน สาม ล้านไร่เศษ พื้นที่ส่วนใหญ่ปลูกพืชไร่ ได้แก่ อ้อย มันสำปะหลัง รองลงมาเป็นการปลูกพืชสวน เช่น ยางพารา ปาล์มน้ำมัน และการปลูกข้าว ด้านการประมง จำนวนเกษตรกรทำประมง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ราย จำนวนกระชัง หนึ่งหมื่นเจ็ดสิบแปด กระชัง และมีพื้นที่เลี้ยงปลาจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ไร่ มูลค่าการผลิตสัตว์น้ำรวม หนึ่งพัน ล้านบาท ด้านอุตสาหกรรม โรงงานน้ำตาลจำนวน แปด โรงงาน พื้นที่ปลูกอ้อยจำนวน เจ็ดแสน สามหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบ ไร่ ปริมาณอ้อยเข้าหีบ เจ็ดจุดหนึ่งสี่สี่ ล้านตัน อันดับที่สามของประเทศ ผลผลิต เก้าจุดเจ็ดสาม ตันต่อไร่ อันดับที่สองของประเทศ โรงงานอุตสาหกรรมจำนวน สามสิบ โรงงาน ด้านการค้าชายแดน มีด่านการค้าชายแดนสองด่าน คือจุดผ่านแดนถาวรบ้านพุน้ำร้อน อำเภอเมืองกาญจนบุรี และจุดผ่อนปรนทางการค้าด่านพระเจดีย์สามองค์ อำเภอสังขละบุรี ภาพรวมมูลค่าการนำเข้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มูลค่าการนำเข้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมทั้งสิ้น แปดหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบหกจุดสี่ห้า ล้านบาท อัตราการขยายตัวร้อยละ ห้าจุดศูนย์หนึ่ง มูลค่าการค้าส่งออก หนึ่งพันยี่สิบเก้าจุดสี่สี่ ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบสามจุดแปดสาม ด้านเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษกาญจนบุรี เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษกาญจนบุรี ประกอบด้วยสองตำบลของอำเภอเมืองกาญจนบุรี ได้แก่ ตำบลแก่งเซียน และตำบลบ้านเก่า พื้นที่ประมาณ แปดพันสามร้อยสามสิบห้า ไร่ โครงสร้างพื้นฐาน ดังนี้ อาคารสำนักงานศุลกากร อาคารที่พักอาศัยเจ้าหน้าที่ อาคารตรวจสอบสินค้า อาคารผู้โดยสาร อาคารตรวจสอบขาเข้า ขาออก ด่านป่าไม้กาญจนบุรี ด่านตรวจสัตว์ป่ากาญจนบุรี ด่านตรวจพืช ก่อสร้างด้านการสาธารณูปโภค ดังนี้ การประปาส่วนภูมิภาค การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สอง สถานี คือสถานีไฟฟ้ากาญจนบุรี สาม สถานีไฟฟ้าชั่วคราวด่านมะขามเตี้ย สอง ด้านการท่องเที่ยว จังหวัดกาญจนบุรี เป็นเมืองที่มีศักยภาพในด้านการท่องเที่ยวสูง โดยสามารถจำแนกประเภทของแหล่งท่องเที่ยวออกเป็น ห้า ประเภท ได้แก่ แหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ แหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ แหล่งท่องเที่ยวเชิงนวัตกรรม แหล่งท่องเที่ยวเชิงศาสนา แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม จำนวนสถิติและรายได้จากการท่องเที่ยว จังหวัดกาญจนบุรีมีจำนวนนักท่องเที่ยวมากเป็นลำดับที่สามของประเทศไทย และมีรายได้จากการท่องเที่ยวเฉลี่ยสูงขึ้นในช่วงเดือนมกราคมถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สองหมื่นสองพันเก้าร้อย ล้านบาทเศษ เป็นลำดับที่สิบของประเทศไทย ด้านการคมนาคม จังหวัดกาญจนบุรีมีโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง หมายเลข แปดสิบเอ็ด สายบางใหญ่กาญจนบุรี ระยะทาง เก้าสิบหก กิโลเมตร มีความคืบหน้าใกล้แล้วเสร็จ โดยเตรียมเปิดให้ทดลองใช้ฟรี ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเปิดเต็มรูปแบบในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจะทำให้การเดินทางจากกรุงเทพมหานครมายังจังหวัดกาญจนบุรีใช้เวลาเพียง สี่สิบห้า นาทีเท่านั้น จึงต้องเตรียมการรองรับการจราจรติดขัดอย่างเร่งด่วน ได้แก่ โครงการก่อสร้างสะพานข้ามทางแยกวังสารพี และโครงการก่อสร้างสะพานข้ามทางแยกแก่งเซียน เพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรให้เกิดความคล่องตัวขึ้น จังหวัดกาญจนบุรีจึงมีความเหมาะสมและศักยภาพที่จะขับเคลื่อนให้ได้รับการรับรองเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านภาพยนตร์ขององค์การยูเนสโก และยกระดับการท่องเที่ยวของจังหวัดให้เป็นฮับการท่องเที่ยวและ sport tourism ของภาคตะวันตก และเขตพัฒนาการท่องเที่ยว เพื่อบรรลุวิสัยทัศน์ของจังหวัดคือ ประชาชนมีคุณภาพ สภาพแวดล้อมดี สินค้าเกษตรมีมาตรฐาน การท่องเที่ยวอัตลักษณ์เมืองกาญ ย่านอุตสาหกรรมสีเขียว และประตูสู่ทวาย สวัสดีค่ะ